หมดตั้ง ยกอก อัพ มือ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสอง ตามคำสั่งกระทรวงกลาโหมที่หนึ่งสี่หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด เรื่องเลื่อนยศนายทหารสัญญาบัตร ตั้งยศและการเลื่อนยศของข้าราชการทหารดังต่อไปนี้เป็นว่าที่ร้อยเอกหมายเลขสิบเอ็ดร้อยโทชิตพลธีรสานี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วกับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสองได้กรุณาประดับเครื่องหมายยศให้กับผู้ที่ได้รับเลื่อนยศสูงขึ้นและกล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ ร้อยโทชิตพลธีรสา ไกรเสนาน้อย เรียนเชิญผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสองกล่าวให้โอวาทเพื่อราชการต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ทุกกองทัพ มิใช่เพียงเวลาเพียงอย่างเดียว นะครับแต่มันบ่งบอกถึงความพร้อม ความวิริยะอุตสาหะในการทำงานและศักยภาพที่ได้เพิ่มจนสามารถได้ประดับชั้นยศนั้นได้ นะครับเพิ่มขึ้น นั่นก็ เปรียบเสมือนเหมือนว่าเราต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น นะครับการเลื่อนยศนะครับอยากให้เป็นการเปิดเพดานของจิตใจที่มากขึ้นสูงขึ้นนะครับยกตัวอย่าง งานการฝึกแข่งการแสดงราชรบเดินระบำที่ตัวผมเอิร์ธเองก็ร่วมฝึกมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนธันวาคมปีงบประมาณที่ผ่านมานะครับเกียรติสูงสุดก็คือได้แสดงหน้าพระพักตร์ด้วยกันนะครับนั่นคือเปิดเพดานจิตใจให้สูงขึ้นกว่าเดิมเมื่อเพดานจิตใจสูงขึ้นภารกิจอื่นๆที่เข้ามามันก็จะเล็กลงเราก็จะสามารถบริหารจัดการได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นภารกิจในอนาคตถ้ามีสองตัวนี้มาจับรับรองว่า ไม่มีพลาดถึงพลาดก็พลาดน้อย ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก นะครับให้ผู้ร่วมพิธีและผู้ได้รับการประดับยศสูงขึ้นจงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำงานด้วยความแคล้วคลาด ภัยเชิญ
ทั้งหมดตั้ง ยกออกเอ๊ะ ลง
ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังจากแสดงความยินดีครับบรรยากาศเย็นนี้ว่าไงครับเย็นนี้เย็นนี้ เย็นนี้มีซุปไหมครับ มีซุปไหมครับเย็นนี้บอกใน นี่ครับครับเอ๊แสดงความยินดีด้วยครับผู้กองไอ้จังหวัดครับรอเลยจะมีด้วยครับจ่า เฮ้ยโลกเป็นจะคิดใช่ไหมจ่า ยินดีด้วยครับเฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องเฮ้ยดีใจ ขอแสดงความยินดีครับ up level แล้วนะครับตอนนี้ครับแต่ละท่านเอาคนนี้ก่อนครับจ่าครับมีมีความรู้สึกไงครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ทีละรายก่อนครับความรู้สึกไงครับ
รู้สึกดีใจครับ
รู้สึกดีใจนะครับอ๋อ จ่าเครู้สึกเป็นไงบ้างครับจ่าเค สัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์นี่ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปรู้สึกไงครับสัมภาษณ์ก่อน
ดีใจครับ
ดีใจครับโอเคได้จ่าแล้วนะครับ นี่ รู้สึกเป็นไงครับวันนี้ครับบรรยากาศติดจ่าครั้งแรกในชีวิตครับติดครั้งเดียวเลยนะครับเนาะครั้งต่อไปเป็นจ่าสิบโทแล้วมันมีครั้งเดียวนะจ่า ติดจ่ามันติดแค่ครั้งเดียวนะครับติดจ่าสิบตรีนะโอ้ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ยเซลฟี่โอเคได้แล้วเดี๋ยวจับโทรศัพท์ไปนั่นหวานเดือนปีโอเคได้แล้วครับ